สวัสดีครับ FC แฟนคลับตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอล ดูเด็กเขาทำงานกันเนี่ยฮะกำลังเอาติดตั้งเต็นท์เล็กแล้วก็เต็นท์โดมใหญ่ เดี๋ยวเรามีคำถามมาถามพี่แจ็คดีกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของฟุตบอลยูโรแล้วแจ็คเขาชอบดูบอลด้วยแจ็ครู้ไหมเห็นเราชอบดูบอล
ครับ
ทำไมสนามบอลมันถึงได้เป็นสี่เหลี่ยมรู้ไหม
ถ้าเกิดมันเป็นวงกลมเดี๋ยวมันจะเวลาวิ่งแล้วมันจะเวียนหัวครับ
ไม่รู้ <laughs> นี่ครับนักฟุตบอลจริงๆไม่แล้วทำไมสนามฟุตบอลถึงได้ปลูกหญ้ารู้ไหม
ถ้าเกิดปลูกต้นมะม่วงเดี๋ยวมันจะเกะกะครับเวลาวิ่ง
มันเก่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยเต็มที่เลยว่ะแล้วทำไมโกเขาต้องใส่ถุงมือรู้ไหม
ถ้าใส่ถุงยางแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ
<laughs> จะดูไม่งามนะใส่ถุงยางโอเคโอเคนี่แหละครับความสามารถพิเศษของเด็กเรา <laughs> นะไปดีกว่ารู้เรื่องบอลกันชัดเจนมากเลย
อยากจะได้คนนี้เป็นแฟนก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นแฟน ถ้าหากได้คนนี้เป็นแฟนก็ดี อยากจะได้